สวัสดีค่ะ Mama Nanami นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวฟูจิซังค่ะ ตอนนี้เราขับรถขึ้นไปชมฟูจิซังกันนะคะ วันที่เราไปเป็นวันที่ 31 ธันวานะคะ ตอนขับรถเข้าอุโมงค์คือหมอกเยอะมาก แล้วพอโผล่อีกทางหนึ่งคือแบบไม่มีหมอกเลย คือแบบงงมาก
ว้าว ทำไมข้างล่างขาว ทำไมขึ้นมาข้างบนไม่มี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆพากันสนุกใหญ่ ตอนนี้กำลังพากันเดิน จะไปซื้อตั๋วนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวภูเขาฟูจิซังข้างบนนะคะ
ฮะ ว่า
นี่เป็นวิวที่เรานั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ บรรยากาศข้างล่างก็จะประมาณนี้ ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่าย ก็เลยถ่ายตอนจะลงแล้วกัน อันนี้ตอนลง มีลมด้วยนะคะ ลมค่อนข้างแรงแล้วก็ทำให้กระเช้าแกว่ง แล้วก็พากันตื่นเต้นหวาดเสียว
แกว่งด้วยอ่ะ
หลังจากที่เราขึ้นกระเช้ามาแล้ว เราก็ต้องเดินเท้าต่อนะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึง จะมีจุดชมวิว แล้วก็มีกล้องส่องทางไกล มองเห็นฟูจิซังนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ วันที่เราไป ลมแรงมาก แล้วก็หนาวมากด้วยค่ะ
寒い。
ภูเขาค่อนข้างชันนะคะ น่ากลัว เวลาเดินก็หวาดเสียว กลัว ตกลงไป
เสียวเว้ย เฮ้ย มีอะไร
ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวฟูจิซัง แล้วก็มีระฆังรูปหัวใจให้ตีด้วยนะคะ
พลาสเตอร์ มันแกะไม่ได้ต้องไปแกะที่บ้านเนาะมีพลาสเตอร์อะ
ที่นี่คือ เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว แล้วก็มีกล้องส่องทางไกล แต่ต้องเสียเงินนะคะ 100 เยน แล้วก็ ส่องดูฟูจิซังข้างบน สวยมากนะคะ ข้างบนหิมะ เห็นแบบชัดเจนมาก วันนี้อากาศดี อากาศเปิดไม่มีก้อนเมฆเลยนะคะ มองเห็นฟูจิซังได้เต็มตา และแล้วก็มีก้อนเมฆก้อนใหญ่มาบัง วิวของเรานะคะ
広い宇宙の数ある一つ、青い地球の広い世界で、自さな恋の想いは届く小さな島のあなた。変わらない笑顔流れた時はちょうど 3 years。声かけようとその隣に見知らぬ誰か。ふとそらした目に映る空はいつもと同じで、人こうして人はちょっとずつ過ぎた季節に記憶を隠す。いつかこぼれた涙集まって日を浴びて輝くまで。そうだから baby 悲しまないで。考えてもかない時もあるって。散々でも前に続く道のどこかに望みはあるから。雨の朝でも愛が消えそうでも一人になってしないから。 Baby don't cry Oh yeah yeah yes I。